สวัสดีค่ะ จันลามิน่านะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ อี พี สอง ของ chanversation กันแล้วค่ะ ก็บรรยากาศเนี่ยนะคะ เรียกว่า real จริงๆ เพราะตอนนี้เราออกนอกสตูดิโอค่ะ มาอยู่ที่ร้านบ้านท่าน้ำนนท์นะคะ แขกคนพิเศษของเราวันนี้นะคะ หลายบทบาทที่เขาประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนักข่าว พิธีกรและล่าสุดก็คือเรื่องของเจ้าของธุรกิจนะคะ เรื่องราวต่างๆจะเป็นอย่างไร และแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนะคะ ในหัวข้อโอกาสได้จากการไขว่คว้าไม่ได้จากการรอคอย เชิญด้านในเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่จาน
สวัสดีจ้าบอย วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านท่าน้ำนนท์นะคะ
ดีใจ
แล้วก็นี่ข้างๆของเราแขกรับเชิญคนพิเศษของ chanversation ทุกคนมีความจริงที่อยากเล่านะคะ วันนี้บอย พี่ต้องบอกก่อนนะ ฝากเนื้อฝากตัวก่อนนะ
อุ้ยตาย
เพราะพี่จะเป็นพิธีกรมือใหม่
โอ้ย
รอบนี้น้องต้องตอบ
สบาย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 ตอบหมด
ปกติเนี่ยจะต้องเป็นบอยถามแล้วพี่ตอบ แต่วันนี้พี่จะถามแล้วบอยตอบนะคะ
ดีค่ะดีใจมาก
ค่ะ ก็มีอะไรก็แนะนำพี่ด้วย
ที่ที่ที่พี่จันจะจะจะถามน้อง
ก็เป็นเรื่องราวของ
ถามยากไหมอะ
โอ้พี่ว่าต้องเล่าตั้งแต่เด็กจนโตเลยอะ
<laughs> ว้ายยินดีค่ะ
โอกาสที่ไขว่คว้าไม่ได้มาจากการรอคอย
เลอเลิศ
โอไหม
โอเค
โอค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปข้างในกันนะคะ บอยบรรยากาศที่ร้านบอยอะพี่รู้สึกสบายมากเลยได้ยินทั้งเสียงน้ำไหลนะ แล้วก็เสียงนกร้อง บางทีเครื่องบินก็บินผ่านคืออะไรคะ
นี่ไง ว่ามันก็เป็นธรรมชาติของชีวิตเนาะแล้วร้านเรามันอยู่ติดเจ้าพระยามันก็จะเป็นพาโนรามาวิวที่เห็นแบบนี้พี่แล้วเราก็เก็บต้นไม้ไว้มันก็จะมีลมมันก็จะมีนกมันก็จะชอบใช่ไหมมาเกาะแล้วก็
อืม อือฮึ ค่ะ จ้ะ
ช่วงนี้เนี่ยเครื่องบินมันก็จะมากลับ กับบริเวณนี้เรือบินมันก็จะมา
แล้วก็มีเรือผ่านไปผ่านมานะพี่
ก็เป็นเป็นเป็นความชิลหลายคนไม่รู้ว่าเจ้าพระยาหรือว่าจังหวัดนนท์เนี่ยมันมีอะไรแบบนี้ก็คิดว่าเป็นอยุธยาเป็นไกลๆอ่ะ
ช่วงเวลาไหนนะที่ทางสำนักข่าวต่างประเทศอ่ะ เขามาออกรายการนะพี่เห็นเยอะมากเลยทั้ง รอยเตอร์ เอ พี บี บี ซ
ปีหกสี่ปีหกสี่ช่วงโควิดใหม่ๆ
ีซี เอ็น เอ็น อ่ะฮะ ค่ะ
ช่วงเริ่มโควิด
อืม
มันก็เป็นสถานการณ์ที่ทั้ง น้ำท่วมด้วยโควิดด้วยแล้วคนก็มา
จ้ะ
ต่อคิวกินกันแน่นร้านมันก็เลยกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกและคลิปแบบบอยเป็นคนถ่ายคลิปนั่นเองแล้วตอนถ่าย
อืม <laughs> ที่น้ำขึ้นหรือเปล่า
ใช่พี่จะรู้ไหมตอนถ่ายอ่ะ ระหว่างถ่ายอ่ะ
ค่ะ
ด้วยเซนส์ของความเป็นนักข่าวอ่ะ
จ้ะ
เราก็เป็น content creator เนาะ
อ่าฮะ
บอกโอ้โหคลิปนี้แม่งต้องล้านวิว
เออ
แต่เราไม่คิดว่าคลิปนี้เราลงไปแค่ไม่กี่นาทีอ่ะ มันเป็นแสนเป็นล้านแล้วคนสำนักข่าวในเมืองไทยในเมืองนอก inbox เข้ามาขอขอขอคลิปนี้ไปใช้โดยที่ขออนุญาต license เรื่องลิขสิทธิ์อ่ะ
อืมอืมอืม
เราก็ให้พอเราให้ปุ๊บมันกลายเป็นหูระเบิดเลยทีนี้
แต่จะบอกว่าทุกครั้งอ่ะมานั่งร้านบอยทีไรพี่รู้สึกแบบ รู้สึกมันสบายใจโล่งใจแล้วก็อุ่นใจมากเลยอ่ะที่ร้านเนี่ยอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมว่าจุดกำเนิดของร้านบ้านท่าน้ำนนท์มายังไงอะคะ
เป็นเป็นความบังเอิญพี่จันมันเหมือนผีผลักเนาะอยู่ดีๆก็มีคนบอกว่าเออบ้านนี้เขาขายก็มาซื้อซื้อเสร็จอยากจะรื้อเพื่อจะสร้างบ้านตัวเองอยู่มันสร้างไม่ได้ก็เลยต้องมาทำอะไรบางอย่าง
ค่ะ <laughs> อืม อ๋อ อะฮะ
ก็เลยได้ไอเดีย
อืม
จากแม่ตะเคียนซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
อ๋อ
ว่าให้เปิดร้านอาหารแล้วก็เปิดร้านอาหารแล้วก็พัฒนามาปีนี้ก็จะกำลังจะเข้าสู่ปีที่ห้ามันก็ดีขึ้นเรื่อย
ได้มาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
ๆได้มาแต่ว่าก็เป็นบ้านญาติเรานะ
อ๋อ เหรอ
ก็อยู่ในเครือเราแต่เพียงแต่ว่าไม่ใช่สายตรงเราก็ขอซื้อญาติญาติมาแต่เด็กๆบอยก็วิ่งเล่นอยู่บ้านนี้แหละ
ค่ะ อือ ๆๆ อือ ๆ ๆ วัยเด็กของน้องเป็นยังไงบ้างอะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม?
พี่จันหนูเหรอเด็กๆหนูก็เติบโตมากับหนูย้ายโรงเรียนบ่อยนะ
เออ อ๋อ เหรอ
ประถมเนี่ยสี่โรงเรียน
จ้ะ
พ่อเป็นข้าราชการ
อ๋อ
ก็จะย้ายไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้หนูก็ต้องไปตามพ่อเนาะ
อืมๆ ๆ อือๆ
หนูก็ไปเรียนเรียนป หก ที่อนุบาลเชียงใหม่แล้วก็อยู่เชียงใหม่เรียนมัธยมเชียงใหม่เรียนมหาลัยที่เชียงใหม่แล้วหนูก็มาเรียนธรรมศาสตร์
อือฮึ โอ้ อะฮะ อ๋อ
เนี่ยหนูก็การที่เราเปลี่ยนโรงเรียนบ่อยตอนเด็กมันทำให้เราปรับตัว
<chuckles> อะฮะ อืม
เป็นคนที่เจอใครก็คุยได้เพราะเรารู้สึกว่าทักษะที่มันได้มา
อืม อือฮึๆอือๆ
จากการเปลี่ยนโรงเรียนบ่อยๆก็คือเจอเพื่อนใหม่ๆเยอะ
อือ ๆ
แต่ในสิ่งที่บอย happy มากๆก็คือตั้งแต่เราโตมา
อืม
ตอนเด็กๆเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยสังคมเรียกเราว่าตุ๊ดเรียกเราว่ากระเทย
อือฮึ อ๋อ อะฮะโอ้เออ
ไม่มีแต่เราเคยเป็นยังไงเราเป็นอย่างนั้นเราไม่เคยเราไม่เคยแอบเราไม่เคยปิด
อืม คือเราไม่เคยที่จะปิดบังตัวเองในความเป็นธรรมชาติของตัวตนของเรา
ไม่เคยเลย และชีวิตเราต้องขอบคุณพ่อแม่และครอบครัวเรา
อืม
ที่ไม่เคยรังเกียจในสิ่งที่เราเป็น
อืม
และไม่เคยพยายามต่อต้านหรือว่าไม่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น
อือฮึ เขาไม่เคยถามเราใช่ไหมว่า "ปอย เมื่อไรจะมีแฟน" หมายถึงว่าแฟนผู้หญิง หรืออะไรเงี้ย
พ่อแม่ไม่เคยถามอันนี้คือความโชคดีของชีวิตซึ่งมันเป็นความโชคดีและเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตทำให้เราเนี่ยเป็นตัวตนของเราได้อย่างดี
อือฮึ โอ้ ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากเลยเนาะ พี่ว่าทำให้เราสบายใจ แล้วก็มีความแข็งแรงในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อะ
เรารู้สึกขอบคุณพ่อกับแม่ที่ไม่เคย
อืม
respect เราในสิ่งที่เขาอยากให้เป็นแต่
จ้ะ อืม
เขา believe และเขาให้โอกาสเราในสิ่งที่เราเป็นชีวิตเราเราไม่รู้หรอกว่าเราจะมาถึงตรงไหนแต่เราทำในวันต่อวันเนาะถ้าย้อนกลับไปตอนเรียนจบธรรมศาสตร์ใหม่ๆอายุยี่สิบสองเราฝึกงานที่อสมท
ค่ะ อืม อืม
พี่เขาก็คงเห็นอะไรบางอย่างบอกเรียนจบให้มาสมัคร
อืม อ๋อ
เราก็ไปสมัครแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทย
อือฮึ อือฮึ ๆ
สังกัดข่าวเทคโนโลยีสังคมเทคโนโลยี
อือ ๆ ช่วงนั้นน่ะที่เป็นผู้สื่อข่าวสายนั้น แล้วย้อนกลับมาอยู่สายบันเทิงได้ยังไงอะคะ?
ก็วันหนึ่งอสมทก็เปลี่ยนผู้บริหาร
อา
จาก คุณสรจักรเปลี่ยนมาเป็นคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
อืม
พี่จันน่าจะรู้จักคุณมิ่งขวัญเพราะอยู่ในแยก
โอ้คุ้นเคยมาก ใช่ ๆ
ยานยนต์ด้วยกันพี่มิ่งขวัญก็บอกว่าทำไมอสมทสำนักข่าวไทยไม่มีทีมข่าวบันเทิง
อืม อะฮะ
อ่าเราอสมทไม่เคยมีช่องเก้าไม่เคยมียุคนั้นพี่มิ่งก็ หาคนอยากทำเราก็ไม่ได้อยากทำแต่มันเหมือนผีผลัก
อืม อืม อือ ๆ ๆ
เด็กไปทำ
อือฮึ
ก็ไปทำก็เลยกลายเป็นผู้สื่อข่าวบันเทิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของอสมทคือบอย
พาเด็กไปทำ <laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วบอยก็เริ่มทำจากการไม่มีอะไรเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยในการทำข่าวเด็กอายุยี่สิบสอง
อืม
ยี่สิบสามก็เริ่มเป็นนักข่าวทำข่าว
แสดงว่าใหม่มากเลยนะ เอ๊ะ ช่วงนั้นก็ไม่ ยังไม่ได้เรียน ป.โท สินะ
เรียนด้วยค่ะ
เรียนด้วยทำงานด้วย
เรียนจบแล้วเรียนเลยทำงานเลยวันที่อสมทบอกว่าบอยเป็น
โอ้โฮ นี่แสดงว่าเราเป็นคนจัดเวลาอย่างยิ่งเลย
ตอนนั้นมันทำได้มันเด็กอะแล้วก็นอนตีหนึ่งตีสองคือเด็กมันทำได้ก็มีมีมี passion ที่จะทำก็ทุกอย่างก็เริ่มต้นจากจาก
อื ม อือ ๆ
ถ้าภาษาพวกเราผีผลักแต่ว่าณเวลานั้นมองกลับไปมันอาจจะเป็นโอกาสเนาะ
อืม อะฮะ
แล้วบอยมองว่าชีวิตบอยเนี่ยโคตรโคตรโชคดีที่รายล้อมไปด้วยโอกาสมากมายอย่างวันหนึ่งที่พี่มิ่งเข้ามาในอสมทพี่มิ่งบอกว่าอยากหานักข่าวบันเทิงอยากตั้งทีมข่าวบันเทิง
อืม อืม อืม
โอ้ทำครับ
คือมัน มันอยู่ที่คนด้วยนะบอย พี่ว่านะ เธอ เธอ เธอคว้ามันไง บางคนเห็นโอกาสก็ปล่อยผ่านเนาะ อืม
ใช่ทีนี้บอยกำลังจะบอยกำลังจะบอกนี่แหละว่าเวลามีคนถามบอยว่าเฮ้ยพี่บอยพี่บอยเก่งจังเลยพี่บอยทำอะไรก็สำเร็จพี่บอยเป็นคนอย่างนี้แต่สิ่งหนึ่งเราจะบอกทุกคนที่ได้คุยกับเราว่าหาโอกาสและเห็นโอกาสให้ได้
อืม อืม อืม
แม้ในวันที่เราทุกข์ที่สุดนะพี่จันเราก็เห็นโอกาส
ค่ะ ค่ะ
business ของธุรกิจสื่อมันก็จะต้องเรตติ้งต้องมีโฆษณาต้องเข้า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นบอยก็ก็เป็นผู้สื่อข่าวที่ก็ต้องปรับตัวตลอดเวลาแล้วเราก็ทำ
อืม
Nine Entertain จนโด่งดังแล้วหลังจากนั้นก็ต้องมาเป็นบก.อยู่ข้างในเป็น
ค่ะ
rewrite ทำรายการเป็นคนเบื้องหลัง
อือ ๆ
แต่ก็บางครั้งงานใหญ่หรืองานที่ต้องการ
อืม
connection คือเราก็ต้องยอมรับว่านักข่าวมันต้องมี connection
อือฮึ ใช่ ๆ ๆค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยพอถึงจุดจุดหนึ่งวันหนึ่งที่เขามีการ refreshment
อะฮะ
รายการในช่องเก้าปรากฏว่าช่องเก้ากับเนชั่นเขาจับมือกันแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณสุทธิชัยหยุ่นก็บอกว่าเอ้ยตอนเช้าข่าวเช้าควรจะมีข่าวบันเทิง
อ๋อ อืม
หาคนมาเล่าสิ
อือฮึ
เขาก็บอกว่าเอาเอาบอยมาเล่าซึ่งวันนั้นบอยก็บอกอุ้ยพี่ผมทำไม่เป็น
<laughs> ค่ะ
หนึ่งนะคุณสุทธิชัยผมทำผมเล่าข่าวไม่เป็นผมไม่ต้องออกทีวีสองอ้วนดำ
จ้ะ อ๋อ
ใครจะอยากดูเราเราไม่ใช่คนที่อยู่ใน
อืม ณ ยุคนั้นนะ
ใน concept คนเล่าข่าวบันเทิงหรือพิธีกรข่าวบันเทิงใน
อืม อืม ณยุคนั้น อ
ในยุคนั้นใช่
อะฮะ
เราก็รู้สึกว่าเราไม่ไม่พร้อมที่จะออก
เออ ๆๆ
คุณสุทธิชัยก็บอกว่าเอามาทำ
อืม
มาลอง
อืม
ก็ทำ demo ไป
อืม
ปรากฏคุณสุทธิชัยเอา
ชอบ
วันแรกจำได้ยังอยู่ในในความทรงจำณเวลานี้เนาะ
อืม
วันแรกทำเดินออกจากสตูดิโอมาคุณสุทธิชัยบอกว่าวันนี้คุณทำดีมากคุณเล่าเรื่องสนุกมากขนาดผมเป็นคนที่ไม่ได้ตามข่าวบันเทิงนะแหมสุทธิชัยอยู่นะเนาะ
จ้ะ อะฮะ
ผมยังฟังคุณเลย
อืม
เราก็บอกว่าอุ้ยแต่แต่วันนี้รู้สึกเวลามันเราอยากเล่าเรื่องเต็มไปหมดเลยอะครับ
อะฮะ
แล้วเรายังทำได้ไม่ดีเราตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> โอ้โฮในหัวนี่มี
อ่า
material เยอะมาก
คุณสุชัยบอกคุณไปดูผู้สื่อข่าวคุณไปดูพิธีกร ซี เอ็น เอ็น นี้มันไม่ได้สวยมันไม่ได้หล่อสักคนเลย
อา อะฮะ ๆ
แต่เขาฟังเพราะฟังเพราะคอนเทนต์จากตัวคุณเขาไม่ได้ฟังเพราะหน้าหล่อหน้าสวยวันหนึ่งอันนี้จำได้แม่นยำเลยวันหนึ่งถ้าคนเขาดูคุณเพราะความหล่อความสวย
อืม
มันก็จะไม่ต้องดูคุณในวันที่เขาแก่และร่วงโรยแต่ถ้าคุณคมได้เนื้อหาคุณจะอยู่ตลอดไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจแต่ตอนเราทำเราไม่ได้คิดอะไรเพราะเรา
อืม อืม
เรา underdog
อือฮึ อือ ๆ ๆ เข้าใจ เข้าใจ
พี่จันเรามาจากอะไรก็ไม่รู้
เข้าใจเลย เข้าใจเลย เพราะว่าสิ่งที่พี่อยากจะถามอีกเรื่องหนึ่งอะนะ ก็คือเรื่องที่เล่ามาเนี่ยมันเป็นประมาณเกิน เกิน สิบ ปีแล้วถูกไหม?
เกินพี่เป็นยี่สิบปีแล้ว
ฮะยี่สิบ ปีแล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยสังคม แอล จี บี ที คิว เนี่ยไม่ได้ ได้รับการยอมรับเหมือนสมัยนี้นะ แล้วน้องมาในคอนเซปต์ที่น้องก็เปิดตัวตลอดเนี่ย อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามันมีปัญหาอุปสรรคในการทำงานไหม ในการที่เราเป็น แอล จี บี ที อะไรอย่างเงี้ย
ไม่พี่จันบอยมองว่าตัวบอยอ่ะเป็นคนที่มีจุดยืนอยู่แล้วว่าฉันเป็นของฉันอย่างนี้
อืม อืม อือฮึ
แต่พอเวลาเราอยู่ข้างหลังนะมันไม่มันไม่ไม่กระทบแต่มันเหมือนลูกโป่งที่จะปล่อยให้เราลอยขึ้นไปแต่พอถึงจุดหนึ่งเขาจะกระตุกเราลงมาเขาจะไม่ปล่อยให้เราเฉิดฉาย
อืม อืม
โดยเฉพาะสังคมที่บอยอยู่เนาะก็ต้องต้องยอมรับว่าอสมทเขาก็
อืม
conservative
อาใช่ๆ
ในยุคหนึ่งเราใช้ภาษาที่เป็นศัพท์แสลงกระเทยมากๆเขาก็จะ complain เราเขาก็จะบอกว่าไม่อยากให้ใช้
อืม อือๆ
เพราะว่าเขาไม่ได้ยอมรับ
อือฮึ
ยอมรับแบบไม่ยอมรับ
อืม
ให้โอกาสแบบไม่ให้โอกาส
อือฮึ
ให้ที่เธอยืนแต่จำกัดพื้นที่นี่คือ
อืม
แอล จี บี ที คิว ในยุคอดีต
อืม
ซึ่งถามว่าบอยอึดอัดไหมบอยไม่อึดอัด
อืม
เพราะบอยก็บอกว่าเป็นตัวตนอย่างนี้ถ้าไม่ happy กับสิ่งที่เราเป็นไม่ต้องให้เราทำ
อืม แสดงว่าเราแข็งแรงมากเลยนะ ใน ในจิตใจเป็นคนที่แข็งแรงและแข็งแกร่งนะ อืม
มันสองแบบพี่จัน
หรือเปล่า?
พี่จันมองหนูบอกแข็งแรงแต่คนที่เป็นผู้ใหญ่ในยุคนั้นก็จะมองหนูก้าวร้าวก็จะมองว่าหนูไม่สุภาพมันอ่ะมันมีหลายอย่างเพราะ
มันแบบว่านะ ใกล้เคียงกันมาก
เรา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 เติบโตมานะเราเป็นเด็กใน generation เด็กในยุคนั้นเขาก็จะมองว่าก้าวร้าวเขาจะมองว่าอีนี่นี่คือหัวรุนแรงเขาก็ไม่ได้มองไม่ได้มองในในมุมอย่างที่พี่จันมองอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องการต่อสู้ในเชิงอุดมการณ์แต่
อืม อือๆๆ จ้ะ อือฮึ
เราก็ต้องอยู่ให้เป็นอ่ะอันนี้พูดตรงๆเราก็ต้องอยู่ให้เป็นมันไม่เหมือนยุคปัจจุบันเนาะที่เปิดรายการมาสวัสดีค่ะ
อือ ๆ ๆ ๆเต็มที่
ใส่กางเกงมีหนวดนะ
อะฮะ
สวัสดีค่ะ
ใส่กระโปรงยังได้เลยนะ <chuckles> มีหนวดใส่กระโปรงได้เลยไม่ต้องเกรงใจหนวด
อ่ะ ในอดีตไม่ได้
ใส่ได้เลย
ในอดีตไม่ได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ถามว่าต่อสู้ไหมบอยก็ไม่เรียกว่ามันต่อสู้นะบอยเรียกว่าเรามีจุดยืนในตัวเราแล้วเราก็พยายามแสดงเขาเห็นว่าการดูถูกเหยียดหยามหรือการที่เขาไม่พอใจในสิ่งที่เราเป็น
ค่ะ อืม อืม อืม
มันไม่ได้นำพามาสู่กระแสหรือว่าความนิยมหรือหรือจำนวนคนดู
คือเนี่ยร้านบ้านท่าน้ำนนท์อะเนาะ ที่เราคุยกันก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ ที่บอยก่อตั้งเป็นร้านอาหารอะนะ
ครับ
แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาน้องอะก็ทำงานประจำมาตลอดนะ
คือเรามีความรู้สึกว่า ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ชีวิตมันจะจะบอกจะบอกเราในแต่ละบทเรียนชีวิต
อืม อืม
ตอนอายุ ยี่สิบห้า อะไรเข้ามาเราทำหมดโอกาสที่มีไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการเงิน
อืม
หรือโอกาสที่ไม่มีเงิน
อืม
แต่เป็นโอกาสที่เราทำอะไรใหม่ๆเราก็จะทำ
อืม อืม
ยี่สิบห้า เราคิดแบบหนึ่งไว้พี่จันพอสามสิบ
อืม อือฮึ
สามสิบ เราก็คิดอีกแบบหนึ่ง
อืม
สามสิบห้า เราคิดอีกแบบหนึ่ง วันหนึ่งเราเดินทางมาถึงจุดที่เราอายุสี่สิบกว่า
อือฮึ
เราก็มองตัวเราเองว่าความสุขเราอยู่ตรงไหน
อืม
เราอยู่ในจุดที่เราไม่ได้มีหนี้อะไรมาก
อือฮึ
เราก็ก็ก็คิดอะไรเยอะแยะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็ไปเจอพี่ผู้ใหญ่คนหนึ่งน่ารักกับบอยมาก
ค่ะ อืม
ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ พี่หนุ่ยศิริกุล
อืม
ซึ่งก็เป็นปรมาจารย์ด้าน
อ๋อ
branding ในเมืองไทยเนี่ย
อืมอืม
ก็บอกกับบอยประโยคเดียวว่าพี่จารย์เขาพูดเขาพูดสั้นมาก
อือๆ
ยืนตรงไหนแล้วยังไม่เห็นอนาคตให้เปลี่ยนที่ยืน สั้นมาก คือเราอะมองไม่เห็นตัวเราว่าอนาคตเราอยู่ตรงนี้เราจะไปตรงไหนต่อ
อา
หรือไม่เห็นว่าความสุขมันจะตอบโจทย์ความสุขของเรา มันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลง
ใช่ ค่ะ
ทั้งสององค์กรที่บอยอยู่ประจำเนาะ
อืม
ที่แรก สิบเก้า ปี ที่ต่อมาเกือบห้า
ค่ะ
เกือบ เกือบห้าปี
อืม
คือเราอยู่มานานแต่ว่า
อือฮึ
พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า เงินไม่ตอบโจทย์
อืม
อยากมีเวลากับตัวเองคำว่าตัวเองคืออะไร
อืม
อยากมีเวลา ตื่นขึ้นมาแล้ววันนี้ฉันไม่อยากจะต้องรีบอาบน้ำ
อืม
ขับรถไปทำงาน
อืม
ฉันไม่อยากจะต้องรอประชุมห้าทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน
อืม
ฉันอยากจะใช้ชีวิตแบบ หายใจทิ้งบ้าง
อือฮึ
ก็มีความรู้สึกว่า เราไม่ได้รวย แต่เรา ไม่มีความสุข ย้ำให้เห็นเนาะก็คือ เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราทำงานแบบ แบบเดิม
อืม
จังหวะเดิม อยู่ในบรรยากาศเดิมๆ มันไม่มีความสุขเราต้องเปลี่ยน
อืม อือฮึ
ทีนี้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วเป็นยังไง เราก็ต้องดูใช่ไหม
อืม
แล้วสุดท้ายเราก็ตอบโจทย์ชีวิต พอเราผ่านมาอายุ
อืม
สี่สิบ โจทย์ของชีวิตเราคือเออ
อืม
ถ้าเราเป็นนายตัวเองได้ เรา control ความเป็นไปในชีวิตเราได้ในแต่ละวันเรา
อืม
เราน่าจะดี มันก็เลยเกิดเป็นอยากเป็นเจ้าของตัวเอง
อือฮึอืม
ซึ่งมันไม่ได้ใหญ่โตนะ พี่จันอาจจะมองว่า
อือๆ
หรือหลายคนฟังอยู่อาจจะมองว่า เฮ้ย
ไม่ ๆ หลายคนมองว่า
บอย บอยจะต้องใหญ่ ไม่ บอย บอย วันหนึ่งที่บอยมาทำบริษัทรื่นรม มีพนักงานในบริษัทรวมบอยด้วยวันนี้แปดคน
ค่ะ อืม
เราเป็นแปดคนที่แบบก็ร่วมหัวจมท้ายกัน แล้วก็เป็นบริษัทเล็กๆ ที่ พูดเรื่องความสุข มากกว่าพูดเรื่องเงิน
อืม พี่ยังมีคำถามที่หลาย ๆ คนอยากรู้อีกว่า ตอนที่น้องอะตัดสินใจมาเปิดธุรกิจของตัวเองอะ น้องไม่มีข้อกังวลอะไรเหรอ รายได้ประจำของเราที่เคยอยู่มันหายไป แล้วน้องจะต้องมาเสี่ยงกับธุรกิจใหม่ของตัวเอง
วันที่ออกจาก ช่องเก้าไปอยู่ช่องวัน
จ้ะ อะฮะ
ก็เริ่มทำร้านแล้ว
อ๋อเริ่มมีรายได้จากทางนี้อืม
ก็เริ่มแผนร้านแล้วก็มี มีรายได้ประจำอยู่แต่ก็ตั้งใจว่าถึงจุดจุดหนึ่งเราต้องเฟด
อืม
แล้วเราก็ทำที่นี่โดยที่ไม่ให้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 เสียงานนะเนาะ
อือฮึ อืม
ที่นี่ก็เริ่มต้นเล็กๆ เริ่มต้นเฉพาะเปิดเสาร์อาทิตย์วันที่เรามีเวลาหยุด แล้วเราก็เรียนรู้
อือฮึ
จนมันแข็งแรง
อือ ๆ
มาประมาณสองปี แล้วเราก็ออกจากช่องวัน
จ้ะ
อย่างที่ไปบอกแล้วว่าเป้าหมายเราชัดเจนอยู่แล้วในชีวิต
อืม อืม
คือบอยเป็นคนทำงานเนี่ยไม่ได้มีแผนยาว แต่
อืม
เป็นแผนกว้างๆที่เมื่อไหร่ที่ถึงจังหวะหรือถึงโอกาสมันมา แล้วสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกตลอดเวลาว่าเฮ้ยบอย
อืม
มีคนถามบอยนะพี่จันว่าเอ้ยทำไมบอยทำนู่นทำนี่ทำนั่นสำเร็จ
ใช่
บอยบอกเลยโฟกัสเป็นเรื่องๆบอยไม่เคยวางแผนในการที่จะเปิดร้านแบบสิบปี
อืม อืม
ไม่ร้านนี้เกิดขึ้นภายในระยะเวลา สามสี่ เดือน
อือฮึ
จังหวะมันได้โอกาสมันมา
อือฮึ อืม
แล้วมีคนถามว่าเฮ้ยจากนักข่าวบันเทิงมาเปิดร้านอาหารมาทำธุรกิจทำได้ยังไง
ใช่ๆ ๆ
บอยบอกได้เลยคุณสามารถทำธุรกิจอะไรก็ได้
อือฮึ
ถ้าคุณทำจากหัวใจของคุณ
โอ้โฮ อันนี้พี่ว่าเป็นประเด็นเลยนะ คนเรานี่มันต้องมาจากหัวใจก่อนนะ
ใช่
แล้วสมอง แล้วเราก็ลงมือทำนะ
ใช่
ที่พี่ถามเรื่องนี้เพราะว่าพี่เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะ ก็สนใจอยากจะมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง แต่ แต่พวกเราเนี่ยใน ในรุ่นที่เราเริ่มก่อร่างสร้างธุรกิจกันมาเนี่ย มันจะต้องเผื่อไว้ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ดีล่ะ น้องจะไปทางไหน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งบอยก็ตอบแล้วว่า อ๋อ ฉันมีบ้านท่าน้ำนนท์ที่เป็น เป็นตัว backup อยู่ ณ เวลานั้น
คือเรานั่งทำ research
อืม
ก่อนที่เราจะทำธุรกิจอยู่แล้วอันที่หนึ่งเนาะก็มีไม่ได้ทำแบบ
อืมอือฮึ ก็ศึกษาก่อนน่ะไม่ได้แบบนึกคิดก็ทำเลย
ก็ศึกษาใช่
อย่างเงี้ย
แต่อันนึงที่อันนี้เป็น trick ของตัวเองเลยก็คือไม่ได้เป็น
จ้ะ
trick หรอกบอกตัวเองว่า
อืม
ถ้าฉันต้องเช่า
อา
ฉันไม่ทำ
โอเค ค่ะ
ถ้าฉันต้องเช่าร้านฉันไม่ทำเพราะว่าเราเห็นเคสแล้วว่า
อือฮึ ๆ อืม
เช่าปุ๊บร้านดังร้านดี
ความเสี่ยงอืม
ขึ้นค่าเช่า ไม่ต่อสัญญาทำเองเพราะฉะนั้นบ้านนี้มันจึงเป็นบ้านที่เราเป็นเจ้าของ
อืม อืม
กรรมสิทธิ์โฉนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ทำมันก็เลยทำให้เราทำอย่าง
อืม จ้ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นคงอะนะมั่นคงมั่นคงค่ะ
แล้วมาอ่ะมั่นคงมั่นใจ มั่นคง
สามารถจะลงทุนตกแต่งในในสิ่งที่เรา
ใช่
เพราะเรารู้ว่าคือของเราอะ
ของเราใช่
ใช่ไหม อืม
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ของป่าผัวไม่ได้ใช้ไม้อัดเอางี้ดีกว่าอ่านี่พี่จันจะมาแล้วพี่จันจะรู้หรือใครที่เคยมากินจะรู้ว่า
<laughs> ใช่ๆ ๆพี่เดินขึ้นข้างบนบรรยากาศสวยมาก
เรา เราไม่ได้ใช้แบบน็อกดาวน์ปากผุ
ใช
เอาแค่สวย่สวยแบบเปลือกอันนี้คือ
ๆใช่คือยาว
ยาวไม้ก็ใช้ไม้จริงของดีอย่างเงี้ย
ค่ะ อะฮะ อะฮะเมื่อกี้อะพี่เบรกน้องนิดหนึ่ง เพราะว่าประเด็นที่น้องกำลังจะเล่าอะ พี่คิดว่ามันมีประโยชน์มากกับคนที่เขาดูรายการของเรานะ คือการเฉียดความตายนะ เรื่องหนึ่งที่บอยเคยพูดออกสื่อ ก็คือบอยเคยป่วยซึมเศร้า
มันเป็นการป่วยซึมเศร้าแบบไม่รู้ตัวคือวันหนึ่งเนี่ยเราทำงานไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
คนรอบข้างเราก็บอกเฮ้ยบอยทำไมช่วงนี้ดูไม่จอยกับชีวิต
อืม
แล้วเราก็มาถามตัวเองว่าเอ้ยฉันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วเราก็
อืม
ก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตเราไม่อยากจะลืมตามาดูโลกเลยคือเมื่อว่าทุกวันที่ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยไม่อยากจะทำอะไร
มันดูขัดแย้งกับความเป็นบอยเอนเตอร์เทนมากเลยนะเกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่ คนก็เลยบอกว่า
คือแบบ
ไม่รู้เลยพี่จัน
ใช่ ๆ มันก็เหมือนที่เราเคยเห็นข่าวนะ
ไม่รู้เลยพี่จัน
ในชีวิตเบื้องหน้าที่เขาทำงานเนี่ย เขาดูมีความสุข แต่เบื้องหลังเขากลับมีความทุกข์อยู่
ก็เดินไปหาจิตแพทย์ก็มีคนแนะนำก็ไป
ค่ะ
เข้าไปบ่ายโมงกลับออกมาในทุ่มกว่า
โอ้
เจอนักจิตวิทยาคุยยาวมาก
ยาวเลย อันนี้กี่ปีมาแล้วคะที่
นักจิตวิทยา เอ่อสองปีกว่า
พูดได้ไหม
นักจิตวิทยาบอกว่าคุณเข้าข่ายการเป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อไม่นานมานี้เอง รู้ได้ยังไงแบบสัมภาษณ์อย่างเดียวแบบสอบถาม
เขาเขาคุย เขาคุยแล้วก็มีแบบสอบถามแล้วก็คุยพอคุยเสร็จนักจิตวิทยาจะบอกว่าคุณเข้าข่ายนะ
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
ขอให้คุณไปเจอคุณหมอจิตแพทย์
อ๋อ
คุยกับหมอเนี่ยคุยอะไรอะ
อื
keyword เนาะบอยบอกกับหมอว่าหมอรู้ไหมว่าทุกวันนี้ตื่นมาเป็นบอยเนี่ยแค่หายใจก็เหนื่อยแล้ว
มๆ โอ้
จากนั้นหมอก็บอกว่าผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าคุณจะเป็นซึมเศร้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เข้าข่ายแล้วให้คุณ
อืม อืม
ออกจากห้องผมแล้วไปเข้าระบบ test
อืม
ของวิทยาศาสตร์อ่ะ
อือๆ
เขาก็จะเอาภาพประมาณสิบกว่าภาพให้เราดู
อืม
เป็นภาพหมึกหยดหยด
อืม
หมึกเนี่ยจำได้ว่ามันมีหลายสี
อืม
แต่เราก็จะพูดว่าทำไมมันมีแต่สีดำ
อืม
ทำไมมีแต่สีเทาอะไรเขาจะมีกระบวนการแล้วจากนั้นอีกสิบสี่วันเรากลับมาเขาก็เอาวิดีโอที่เขาถ่ายเราเอาอะไรแล้วแต่มาวิเคราะห์แล้วเขาก็ยืนยัน
อืม อืม
confirm ว่าเราเป็น
อืม
ซึมเศร้าระดับ สองจุดห้า
โอ้โฮนี่ก็สูงมากนะ
สิบสี่วันหลังจากเจอหมอหมอบอกว่าให้ไปลาออก
อ๋อ
ถ้าคุณไม่ลาออกคุณก็จะจบชีวิตตัวเองหมอพูดแบบนั้นเลยมันก็ต้องบำบัดกินยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พักผ่อนแล้วก็นอนเพื่อที่จะให้เคมีเพราะเคมีความสุขเนี่ยมันหลั่งตอนเราหลับ
อะฮะ อืม อืม
หมอก็จะ balance ตัวนี้แล้วบอยก็กินยาก็คือเรากินยามาสองปีเนาะก็อยู่ภายใต้คุณหมอเพราะฉะนั้นการกินยาซึมเศร้าคน
อืม อืม
บอยจะไปถามหมอนะพี่จานว่าหมอคะ
อืมสาเหตุ
บอยถามหน่อยบอยถามหน่อยบอยควรจะทำตัวเองยังไงควรจะบอกครอบครัวไหมว่าบอยเป็นซึมเศร้าบอยควรจะบอกคนรอบๆข้างเพื่อนฝูงไหมหมอบอกคุณบอกเลย
เออ อะฮะ อืม
ซึมเศร้าไม่ใช่บ้า
อืม
ถ้าคนที่เขารู้เขาจะต้องระมัดระวังคุณหมายความว่าเวลาคุยกับเราให้ระมัดระวังเราเพราะ
อืม อืม อือฮึ
ความรู้สึกกับตัวเราเนี่ย
ให้ดูแลความรู้สึกของของเราด้วยอืม
ไม่ได้ปกติ เพราะบางอย่างเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าพี่จันรู้ไหมว่าหมอบอกว่าไงคุณรู้ไหมว่าคุณน่ะเป็นซึมเศร้านี่หลักๆเลยนะเพราะคุณอยู่ภายใต้ความคาดหวังแห่งความสำเร็จมาตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเวลาใครมาบอกว่าบอยมึงทำอะไรก็สำเร็จบอยมึงเก่งเอ้างานนี้บอยให้บอยดูแลแล้วเดี๋ยวมันจะสำเร็จ
อืม อืม อือฮึ
มันคือภาวะ
แบกความคาดหวังของ
อ่ะ เป็นนางแบก
เออ
แล้วกลายเป็นว่าดาราในยุคปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกหรือนักแสดงเนี่ยก็ต้องเป็นซึมเศร้ากันเยอะเพราะว่าเขาแบกความสำเร็จเหมือนมันยืนอยู่บนยอดเขาแล้วไฟส่องตลอดเวลา
อืม แบกความคาดหวังของ อืม
ขยับซ้ายขยับขวามีแต่ความคาดหวังของคนไปหมดมันเป็นส่วนหนึ่งของ
อือฮึ
การที่บอยซึมเศร้า
อืม
แล้วเราก็แบกแล้วเราก็เก็บในสิ่งที่คนไม่รู้เยอะ
อืม
ดาราเนี่ย กลับไปเมืองนอกโอ้อีสองคนนี้
อือฮึ อืม
มึงอยู่ปารีสมึงไปกินกันถึงปารีสเลยเหรอ
อือฮึ
เราเห็นนะเขาก็เห็นว่าเราเห็นแล้วเราก็เราก็เจอกันนะ
อืม อืม
แต่เราก็พูดไม่ได้อย่างเงี้ย
อือฮึ ๆ
ไม่ใช่หมายความว่าเราจะพูดไปคือคำว่าเราพูดไม่ได้เนี่ยเพราะเราเห็นในความผิดปกติของเขาแต่เราก็พูดไม่ได้
อือ ๆ ๆ
พี่จะนึกออกไหมว่าการเป็นนักข่าวบันเทิงมันไม่ได้มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่หลายๆคนคิด
เข้าใจค่ะ ค่ะ
หรือดาราแม่งตีกัน
อะฮะ
อีนี่กูก็รู้จักนี่กูก็รู้จัก
อืม แล้วรู้ด้วย
แต่วิธี
รู้สาเหตุด้วย
รู้สาเหตุด้วย
แต่พูดไม่ได้
นี่ก็ด่าคนนี้นี่ก็ด่าคนนี้แต่เราเป็นสื่อ
อืม อืม
เราก็ต้องกลั่นกรองเราก็ต้องตัดขอบเราก็ต้องเล่าในแบบที่พอดิบพอดี
อืม อือฮึ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันคือความเครียดมันคือการแบกรับมันคือสิ่งที่เราต้องทำบอยอยู่วงการนี้มายี่สิบหกปียี่สิบห้ายี่สิบหกปีบอยไม่เคยถูกฟ้อง
อืมอืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนเชื่อมั่น
มีคน มีคนถามว่าทำไมบอยไม่ถูกฟ้อง
นั่นน่ะสิ
เราต้องมีวิธีการในการที่เราจะต้องบริหารจัดการคอนเทนต์น่ะ
อืม อืม
เราจะเล่าเรื่องอะไรให้มันพอดิบพอดี
อืม
บางคนมาด่าบอยนะทุกวันนี้เราทำคอนเทนต์จริงใจเล่าคนก็ยังบอกว่าพี่บอยเล่า
ค่ะ
plain ๆเล่าเหมือนที่อื่นก็
จะเจาะ <chuckles>
ก็ ก็พอแล้วคือถ้าเล่ามากกว่านี้ฉันก็ติดคุก
ค่ะ
ถ้าเล่ามากกว่านี้ก็เกินกว่าคำว่าสื่อเพราะฉะนั้น
ใช่ ๆ
สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดเสมอพี่จันก็คือ
อืม
หลายคนเรียกว่าจรรยาบรรณแต่บอยเรียกว่าหน้าที่
อืม อือฮึ
การเป็นนักข่าวมันมีหน้าที่อยู่แล้ว
อืม
ว่าเราทำอะไรแค่ไหนอย่างไร
อืม
ถามว่าโอ้พี่บอยดีจังเลยบอยไม่ได้ดีพี่จันใครชมบอยเรื่องการทำหน้าที่เนี่ยนะบอยบอกเลยเลยว่ามาตรฐานต้องทำไม่ทำสิ
อืม อืม อืม
แย่นึกออกไหมคะเราก็มีมีมาตรฐานของเราไม่ได้บอกว่าเก่งไม่ได้บอกว่าดีแต่มันต้องทำ
อือฮึ พี่ว่าเรื่องเนี้ย เรื่องที่บอยเข้าใจในเรื่องบทบาทหน้าที่ตัวเองเนี่ย มันไม่ได้สะท้อนถึงแค่ในเรื่องหน้าที่การงานนะ พี่ว่ามันสะท้อนตัวตนของบอยตั้งแต่เด็กจนโต มาอยู่จุดนี้ด้วย ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ตัวเอง ความเข้าใจว่าน่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ต้องทำอะไรเนี่ย มันก็เลยทำให้บอยเป็น เป็นบอย เอนเตอร์เทน ในทุกวันนี้นะ
วันนั้นมีคนถามว่าเติบโตมาด้วยวิธีคิดอะไร
อืม ใช่
พี่จันไปบอกเลยนะความรับผิดชอบ
เนี่ย เนี่ยสิ่งเนี้ยที่พี่อยากจะแบบให้บอยเล่าออกมา ถึงได้ถามชีวิตวัยเด็กว่าเป็นยังไงอะไรยังไง เพราะว่า เออ คือเราอะไม่ได้รู้จักกันนานถึงขนาดเป็นสิบปี พี่รู้จักบอยไม่นาน แต่พี่ประทับใจถึงเชิญเข้ามาเป็น guest ในรายการ Chanversation นะ อืม
คือพี่จันบอยมองว่าคนเราเติบโตมาเนี่ยมันต้องมีความรับผิดชอบ
ใช่
เช่นเป็นเด็กคุณไม่ที่เรียน
ค่ะ อะฮะ
คุณไปโรงเรียน
อืม
ครูให้การบ้าน
อืม
ต้องทำ
ค่ะ
ทำกิจกรรมในโรงเรียนเป็นหัวหน้าห้อง
อืม อืม
เป็นหัวหน้าชมรมความรับผิดชอบต้องทำ
อืม
เรียนมหาลัยความรับผิดชอบคืออะไรต้องทำมาทำงานเป็นพนักงานวันแรก
อือฮึ อืม
คุณต้องรู้เลยว่าเขาเรียกของบอยเลยเราเรียกว่าถ้าในยุคปัจจุบันเรียก เค พี ไอ
อืม
เราต้องถามตัวเองว่าถ้าวันนี้ฉันทำอันนี้
อือฮึ
เค พี ไอ คืออะไร
อือฮึ
Key Success ความสำเร็จคืออะไรและทำให้ถึง
อืม อือฮึ
นั่นคือชีวิตแค่นั้นเลย มันคือความรับผิดชอบซึ่งไอความรับผิดชอบที่เราทำมาตลอดเวลาตั้งแต่เราเรามีชีวิตอยู่เนี่ย
อืม อืม อือฮึ
หมอก็เป็นคนพูดว่านี่ก็คือส่วนหนึ่งของซึมเศร้าที่เราต้องกดดันตัวเองและทำให้ได้
อืม สิ่งที่บอยพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ สรุปให้ฟังจากการดำเนินชีวิตของบอยตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เป็น เป็น พี่ พี่คิดว่าเป็นข้อคิดดีๆที่ ที่น่าจะได้ประโยชน์สำหรับผู้ฟังแล้วล่ะค่ะ วันนี้พี่ก็คิดว่าขอบคุณมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมานั่งบอกเล่าเรื่องจริงกันที่บ้านท่าน้ำน้ำนนท์แห่งนี้นะคะ แล้วก็พี่อะมีโอกาสเนี่ยก็อยากจะมานั่งคุยกับบอยอีกนะ
ได้เลยพี่จริง ๆแล้วจริง
<chuckles>
ๆ แล้วชีวิตบอยเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าสนใจหรอก แต่เพียงแต่ว่าบางคนอยากเป็นอย่างเราอาชีพเราอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อาชีพนักข่าวบันเทิงอยากเป็นอย่างพี่บอยวันก่อนเจอวันหนังไปช่วยไปช่วยคนสุรินทร์ที่เขาอพยพ
ค่ะ
ก็ไปเจอเด็กมัธยมบอกพี่บอยหนูอยากเป็นนักข่าวบันเทิงแบบพี่จังเลย
อืมอ๋อ ใช่
บอกอย่าเป็นค่ะลูกหนีไป
อ้าว
มันไม่ง่าย บางคนมองเจอดาราทุกวันโอ้
ค่ะ ก็คือมองแต่ภาพข้างหน้า
การเป็นนักข่าวบันเทิงมันก็รับผิดชอบเหมือนนักข่าวการเมืองหนึ่งนักข่าวอาชญากรรมเหมือนนักข่าวสังคมทุกคนมีหน้าที่มีเป้าหมายมีเขาเรียกอะไรมีมาตรฐานที่ต้องทำมันก็ไม่ได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ อืม
บางคนบอกนักข่าวบันเทิงต้องไปดูหนังดูคอนเสิร์ตพี่จันเชื่อไหมว่าบอยเป็นนักข่าวบันเทิงที่ไปดูคอนเสิร์ตเพราะหน้าที่ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตว่าไม่ใช่ไปดูเพราะหน้าที่เพราะกลับมาต้องเขียน
อืม อืม
วิจารณ์เล่าเรื่องเราไปดูหนัง
อืม
ออกมาเราต้องเขียนวิจารณ์มันคือหน้าที่ไม่ใช่แค่
อือฮึ อือฮึ
just ดูเพื่อความบันเทิง
อืม อืม
อย่างเงี้ย
อืม แต่ภาพมัน มัน มัน มันไม่ใช่ คือคนข้างนอกอย่างสมมุติพี่ไปอย่างเงี้ย โอ้โฮ นักข่าวบันเทิงได้สิทธิพิเศษ ได้เข้าใกล้ศิลปินมากกว่าที่เราจะเข้าใกล้ได้ ไปดูคอนเสิร์ตก็อยู่ข้างหน้าเลย เสร็จแล้วก็เข้าไปในห้องศิลปินได้ หรือแม้กระทั่งไปชมภาพยนตร์ ก็ได้ดูหนังก่อนชาวบ้านเขาไง
อันนั้นคือเปลือก
ใช่ไหม
อันนั้นคือเปลือกแล้วก็
เออ
ส่วนใหญ่เขาก็จะคิดแบบนั้นแต่ถ้าเป็นนักข่าวรุ่นเก่าอย่างบอยเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันต้องวิจารณ์การวิจารณ์บันเทิงคือหน้าที่ของนักข่าวบันเทิงเพื่อที่จะทำให้วงการมันพัฒนา
อืม อืม อือฮึ อืม อือฮึ
การมอบรางวัล
อืม
มันก็คือหน้าที่ของการส่วนหนึ่งของการวิจารณ์บันเทิง
ค่ะ อืม
นักข่าวบันเทิงจริงๆแล้วมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรม
อืม
แต่เพียงแต่ว่าทำถึงกันหรือเปล่า
อืม
ทำได้อย่างเต็มที่หรือเปล่า
อืม อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าการเป็นนักข่าวบันเทิงนั้นเนี่ยมันไม่ได้สนุกสนานอย่างที่เราเห็นเลย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของความรับผิดชอบบทบาทหน้าที่ วันนี้พี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะมานั่งคุยกันที่นี่
สนุกพี่เราคุยกันสนุกพี่จันมาคุยอีก
ค่ะ ได้ได้ได้วันนี้ก็สลับกันนิดนึงกลายเป็นพี่เป็นฝ่ายถาม เดี๋ยววันอื่นเนี่ยเรามานั่งคุยกันเดี๋ยวเราแชร์กัน
วันหนึ่งบอยถามพี่บ้างนะ
ได้เลยได้เลย
แล้วหนูหนูจะถามพี่ว่าแล้วบุคลิกอย่างพี่
ค่ะ
เติบโตมายังไงในครอบครัวคนจีน
ใช
และใน่ ยุคพี่จันซึ่งถอยกลับไปตอนพี่เด็กเนี่ยสี่สิบปีที่ แล้ว
Gen X
การการแอนตี้ใช่ไหมบุคคลข้ามเพศนี่มันเยอะมาก
อ่าฮะ ค่ะ ใช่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 
แต่พี่จันก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิด
ใช่ใช่ใช่พี่โชคดีเหมือนบอยที่ครอบครัวของพี่ก็ยอมรับในตัวตนที่เราเป็นแล้วก็ไม่เคยจริงๆอะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเลยนะแล้วก็เป็นครอบครัวที่ไม่เคยพูดจาพี่น้องด้วยให้เรารู้สึกกระทบกระเทือนใจหรือรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองก็ขอบคุณพ่อแม่และครอบครัวนะคะเดี๋ยวต้องคุยกันต่อเรื่องเนี้ย
เรื่องนี้สำคัญโดยเฉพาะ
ใช่
คนที่โตมากับกับ
โอ้โห
ครอบครัวที่เปิดรับเนี่ยมันโชคดี
สมัยอดีตเนี่ยนะบางทีไปนั่งดูละครในในเอ่อโรงละครนะระดับแบบแห่งชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยนะยังมีแบบ ลอยมาเลยนะพวกวิปริตอะไรมันลอยมาแรงเลยแล้วแบบ
อ่า
ก็เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนี่ก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่จันขอบคุณพี่จันที่ชวนบอยมาคุยด้วยครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้เอ่อเรียนรู้นะคะในเรื่องของโอกาสที่ไขว่คว้าไม่ได้มาจากการรอคอยของพี่บอยเอ็นเตอร์เทนนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะสามารถติดตามได้จากช่องทางโซเชียลมีเดียของทาง Lamina Films ในทุกช่องทางค่ะส่วน อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆประชาสัมพันธ์บอกกล่าวไปนะคะติดตามได้นะคะถ้าท่านไหนที่ชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ